แบบหลักร้อยหลักพันต้นๆอะไรเงี้ยครับมันจะทำราคา
ติดทุกรายการเลยอะไร
new high ขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่างตัวเนี้ยก็ราคาสองแสนห้า
ตู้
ทุกรายการ
Thurston Designer ก็อยากให้ดูคอลเลคชันชุดนี้ ซึ่งชุดเนี้ยจะเป็นเสื้อของศิลปิน
เออ
ไอ้นั่นบอกทุกรายการเลย
ที่ชื่อว่าคุณเทสคือถ้าเห็นหัวกะโหลกเนี่ยจะจะคุ้น
มาทุกรอบเลย
นะเพราะเขาเป็นคนที่วาดหัวกะโหลกให้กับเมทัลลิก้า Basic Angel ที่เราเห็นว่าวงเราก็เป็นหัวกะโหลกอะไรเงี้ยก็ส่วนหนึ่งก็มาจากจากคุณเทสนะครับ
เฮ้ยมันใส่ดีนะเฮ้ยผิดทางผิดทาง ปิดก่อน
ถูกแล้วถูกแล้ว
ซึ่งเขาก็ทำเสื้อไว้ในกลุ่มของเสื้อ
ให้ด้วย
ไม่จ่ายเลยไอ้นู่นจะบอกให้มันก็คือชอบรถมัน
ศิลปิน
แล้วก็เอามาทำคิวไม่คิวมาเดินอยู่บางที
อ๋อ นี่ขี้งัวขี้งัว
อะไรอะไร ดินนี่เบอร์นี่ อ๋อนี่นี่
นี่ไส้เดือน
นี่ใส่เดือน เปิด
เป็นเม็ดไม้เม็ด
เปิดเปิดว่าต้องไงดิบอ
ไส้เดือน
คือผมว่าเสื้อยืดมันเป็นขุมทรัพย์ของ
เปิดว่า ปรับเลย
เม็ดไส้เดือนไม้นี่
pop culture แล้วมันยังมีอะไร
ลูกอะไรเดี๋ยววะ
ใส่เดือน
ที่เรา
ไส้เดือน
ยังไม่เห็นยังไม่รู้
อ่ะเด็กได้เดือน
ปูปูปัก
หรือมีสิ่งแปลกใหม่อยู่อีกเยอะมากๆแฟชั่นเนี่ยต่อให้มันเร็วแค่ไหนนะมันก็มีคอลเลคชัน spring summer
ใส่เดือน Af
ไหนวะ
autumn winter อะไรเงี้ยมันก็จะ
พันธุ์ต่างประเทศ
ใส่ใส่กลาเลยที่
มีแบบ timing ในการออกใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยมันเล่นกันทุกวันตั้งแต่ที่ผมเล่นมาโดยเฉพาะแบบสองสามปีที่ผ่านมาเนี้ยไม่เคยมีวันไหนเลยอะที่เจอแต่ของเก่า
จะได้กลาเบาดิน ดินดินหลวงต้องเปิด ต้องเปิดได้ปะเนียนะ มิ้นใช่ไหม
เล่น
มันมีแต่ของใหม่ๆขึ้นทุกวันเพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่ามันคง
มามันอยู่หลายวัน
เลยที่ยังเป็น
เป็นแบบ
แต่ได้กี่ไปใช่ไหม
มัน
ในตัวมันอะ